ละกามคุณในละยากได้ขนาด นะบางผู้บางคน ติด ในรส ติดในกลิ่น ย่อมเป็นทุกข์ได้ขนาด ยอมตัวเป็นทุกข์ ทำไมจึงบอกว่ายอมเป็นทุกข์ มีเรื่องราวกล่าวไว้ในธรรมบท ว่านายทุกขตะ ขันขึ้นชื่อว่าทุกขตะนี่คือคนจน คนจนคนทุกข์ยาก นายทุกขตะ จากบ้านนอกเข้าไปในเมือง ไปเยี่ยมเพื่อน ไปเยี่ยมสหายอยู่ในเมืองในตัวเมือง ทีนี้ในตัวเมืองนั้นมันมีเศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีนี่กับพิสดารได้ครับ สิกินอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อตีกองห้องเป่าให้คนมาเบิ่งอะนะ เออ อ้างหมู่ คนรวยที่เขาบอกว่าคนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดนะ เออตีกองห้องเป่ากินกินข้าวแต่ละมื้อแต่ละมื้อเอิ้นหมู่มา ไอ้ชาวบ้านชาวเมืองมาเบิ่งเจ้าของกินข้าว อาหารที่เขาพรรณนาไว้ในคัมภีร์นั้นบอกว่าอาหารจานละเป็นแสน นะครับบ่แม่นจานเดียวเด้กินเอิ้นหมู่มาเบิ่ง ทีนี้ไอ้ บ้านนอกเข้าไปในเมืองนี่เพื่อนในเมืองก็เลยถามว่าเอ้ยเนี่ยเคยเห็นเศรษฐีกินข้าวหรือยัง นะครับ เคยเห็นเศรษฐีกินข้าวหรือยัง ไอ้คนบ้านนอกก็บอกว่ายังไม่เคยเห็นอ้าวถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวจะพาไป เมื่อพาไปก็ไอ้นี่ก็อยากให้เพื่อนเห็นก็พามุดเข้าไปนั่นแหละใกล้ๆเศรษฐีนั่นแหละ ทีนี้เมื่อกำลังเศรษฐีกำลังกินอาหาร ของมันแสบมันก็มีกลิ่นเนาะ กลิ่นอาหารเนี่ยมันไปเตะจมูกของไอ้ คนบ้านนอก เมื่อได้กลิ่นอาหารครับ เอ๊ะจังไงว่าใจมันสิหลุดสิขาดมันอยาก นะครับ ครูบาอาจารย์นี่พิจารณา อารมณ์ท่านอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังน่ะได้กินหอมก็สักแต่ว่าหอมเหม็นก็สักแต่ว่าเหม็นน่ะสักแต่ว่าได้ยินไหม อ่าบ่ได้ไปไปปรุงแต่งว่าหอมว่าเหม็นนะ สักว่าแต่ได้ยินอ่าสักว่าแต่ว่าได้ได้กลิ่น แต่ไอ้คนทุกข์ยาก ความทุกข์ความยาก มันได้กินมันอยากครับ อยาก ติดใจในกลิ่นของอาหาร ก็เลยสะกิดเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เพื่อนเอ็งขอเศรษฐีให้ข้าสักคำหน่อยสิ ทำไมอาหารของเศรษฐีมัน หอมเหลือเกิน ไอ้เพื่อนก็บอกเฮ้ยใครจะไปขอได้เศรษฐีคนนี้ไม่เคยแบ่งใคร ไม่เคยเอื้อเฟื้อใครหรอก ไม่เคยให้ใครกิน เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ ถ้าเราไม่ได้กินวันนี้ตายแน่นอนไม่ชีวิตนี้ไม่เหลือ ช่วยหน่อย เพื่อนที่เป็นคนในเมืองก็เลยตะโกนบอก ท่านเศรษฐี ขอท่านได้เมตตาเอื้อเฟื้อ เพื่อนข้าพเจ้าหน่อย สักช้อนหนึ่งก็ยังดีสักคำหนึ่งก็ยังดี เพื่อนข้าพเจ้า มีความอยากในรสในอาหารของท่าน เศรษฐีได้ยินครับเป็นยังไงบ้าง คนรวยได้ยิน โมโหซะแล้ว สี่นามึงเป็นใคร ถ้าข้าให้เองกินแล้ว คนอื่นเขาก็อยากเขาก็ต้องมาขอสินะครับ เพื่อนที่เป็นชาวเมืองก็บอกว่าเห็นหรือเปล่า เศรษฐีพูด ไอ้บ้านนอกก็บอกว่า ได้ยิน แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ได้กินวันนี้ตายแน่นอน ช่วยหน่อย นะ ให้ได้ให้ได้กิน ผู้ที่เป็นเพื่อนอยู่ในเมืองก็เลยคุยกับเศรษฐีพูดไปพูดมาเศรษฐีโมโหก็เลยบอกว่าถ้าไอคนนี้มันอยากกินมาก มันต้อง รับจ้างข้าเป็นเวลาสามปีซะก่อน นี่ครับรสอาหารเนี่ยแค่กินซื่อๆเนี่ย ได้กินอาหารเนี่ย ต้องทนทุกข์อยู่สามปีนะครับ รับจ้าง ต้องมารับจ้างข้าในสามปี อันนี้ก็บอกว่าได้ ขอให้ข้าพเจ้าได้กิน สามปีก็ยอม ทีมลูกทีมเมียไปรับจ้างนะ นะครับแค่อาหารจานเดียวเพื่อที่จะกินอาหารจานเดียว สามปี เหตุงานสามปีพอฮอดเมื่อสามปีแล้ว เขาก็ไปเตือนเศรษฐีบอกว่าไอ้คนนี้รับจ้างมาสามปีแล้ววันนี้เป็นวันที่ต้องจ่ายค่าแรง เศรษฐีก็ให้คนปรุงอาหารเหมือนกับเศรษฐีทุกอย่างเลยครับ อาหารจานละเป็นแสนนั่นแหละ นะ พอถึงคราวเวลาที่จะกินเนี่ยเศรษฐีก็ทำเหมือนกับตัวเองครับให้คนตีกลองร้องป่าวบอกว่าวันนี้ไอ้นายทุกตะจะกินอาหาร ให้ชาวบ้านมาดูซิว่ามันจะกินยังไง อาหารจานละเป็นแสนเนี่ยครับ ตีกลองห้องเปล่า ให้ คนนี้แต่งผ้าดีๆอาบน้ำดีๆ ขัดสีสวีวันดีๆพอในขณะที่กำลังจะเอาอาหารเข้าปาก พระกระชักมาตะใส พระมาบิณฑบาตกันเลย เนี่ย อันนี้เห็นพระ ถ้าคนหิวนะครับ ถ้าคนหิวโดยส่วนมากยังบ่ต้องไปว่าโยมอะไรเฮานี่ สิกล้าให้บ่ล่ะครับ สิกล้าเอื้อเฟื้อบ่ล่ะสิกล้ายิบยื่นบ่ล่ะ อันนี้คือ คือต้องถามเขาเด้เขาในฐานะเขาเป็นพระ โยมลางเทื่อเพิ่นกัน ตามสภาพของเพิ่นนั่นแหละ ไอ้นายทุกขตะที่บอกว่า กำลังจะกินเห็นพระมามาบิณฑบาต ที่เราทุกข์เรายากเราลำบาก นะเราทุกข์เรายากเราลำบากมา เพราะในอดีตเราไม่สร้างคุณงามความดีไม่ทำบุญมาเลย เรามาเกิดในภพภูมินี้เราจึงทุกข์จึงยาก ไม่ใช่ทุกข์ธรรมดาทำงานมาสามปีเพื่อจะได้อาหารแค่จานเดียว ตั้งสามปี อาหารจานนี้ถ้าเรากินวันนี้ เราอิ่มวันนี้ นะครับ กินวันนี้อิ่มวันนี้ แต่ถ้าเราเอาอาหารที่เรา จะกินในวันนี้ ไปถวายพระคุณเจ้า อาหารนี้จะหล่อเลี้ยงเราไปไม่รู้จักจบจากสิ้น ไม่รู้จะ จบจากสิ้นในอนาคตเราจะได้กินตลอดไป บ่ยอมกินครับ ทั้งทั้งที่เจ้าของก็อยากอยู่ทั้งทั้งที่ท้องก็หิว ยกอาหารไปใส่บาตร พอใส่บาตรได้ครึ่งครึ่งจาน หลวงพ่อท่านก็ปิดบาตร อันนี้ก็บอกว่าหลวงพ่อ นิมนต์หลวงพ่อโปรดผมในชาติหน้าเถอะ นิมนต์หลวงพ่ออนุเคราะห์ผมเพราะสงเคราะห์ผมในชาติหน้าเถอะ อย่าสงเคราะห์ผมในชาตินี้เลย ผมต้องการถวายอาหารทั้งหมดนี้ แล้วภายภาคหน้าขอให้กับผมอย่าได้ทุกข์ยากไปอย่าได้ลำบาก ก็เลยใส่บาตรทั้งหมด นี่ครับความ แค่กินเท่านั้นเองครับ ทุกสามปี แค่กินอาหาร เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าละอีหยังบ่ยากเพราะละกามคุณ นะครับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่ มันถูกมันต้องกัน โอ้บ่แม่นสิละได้ง่ายเด้ อันนี้จริงในเรื่องของโผฏฐัพพะนี่ มันก็มี เรื่องราวเก่าจะพอนำมาเก่าอย่างนางปัญจปาปานะเดี๋ยวให้หลวงพ่อพระครูสถิตเป็นบอกสู่ฟัง นางปัญจปาปานี่มีสัมผัสพิเศษ ผู้ใดได้สัมผัสเราหลงไหลเบิดเนี่ยว่าจะ หนีว่าจะไปเนี่ย เนี่ย นี่คือคือสัมผัสกันซื่อๆนี่ก็ติดอกติดใจเลยนะครับ นั่น มันบ่เป็นละได้ง่ายๆเลยครับซึ่งซุ่มเรานี่